ตกลงเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่ สาม กลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ยังไม่ได้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ยกเลิก และก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับ แต่ต้องรอสอบถามความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วนก่อน เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เศรษฐกิจโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้ หก พฤษภาคม หกแปด ครับ ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี นายกแพทองธารก็เปิดเผยว่าเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่ สาม ยังไม่ได้เข้าที่ประชุมครับ เพราะยังอยู่ระหว่างการลงความเห็นของหน่วยงานต่างๆ อีกทั้งขณะนี้สถานการณ์เศรษฐกิจโลกก็เปลี่ยนแปลงไป ขณะเดียวกันหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทย รวมไปถึงสภาพัฒน์เริ่มมีความคิดเห็นเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าทางรัฐบาลก็ต้องรับฟังอยู่แล้วครับ ความตั้งใจของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ดังนั้นเมื่อมีปัจจัยแทรกเข้ามาก็ต้องดูว่าอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยในการกระตุ้นเศรษฐกิจครับนายกยืนยันนะครับ ยังไม่ได้มีมติในการยกเลิกแต่อย่างใด แต่อยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานต่างๆให้ครบถ้วนก่อน ว่าความจำเป็นมีมากน้อยแค่ไหนในการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วเงินก้อนนี้สามารถทำอะไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนทั้งประเทศได้ สุดท้ายต้องดูว่าหน่วยงานต่างๆออกมาว่าอย่างไร ฝ่ายบริหารไม่สามารถตัดสินใจได้ฝ่ายเดียวครับ นายกแพทองธารระบุว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับ สิ่งที่ทำก็คือรับฟังความคิดเห็นอยู่ส่วนเฟสสามต้องชะลอไปก่อนหรือไม่ ตอนนี้เราก็ยังฟังความคิดเห็นไม่ครบ แล้วก็มีปัจจัยแทรกเข้ามา เมื่อความคิดเห็นครบแล้ว จึงจะกำหนดได้ว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นวันเดิมอยู่ครับ เพราะต้องรอข้อมูลให้ครบก่อนถึงจะแจ้งได้ จะให้รับปากอย่างนี้อย่างนั้นมันไม่ได้ เพราะเราบอกว่ากำลังรอความคิดเห็นอยู่ครับ ด้านรัฐมนตรีช่วยคลังคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลยืนยันนะครับไทม์ไลน์ในการดำเนินการก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ จะสามารถแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่ สาม กลุ่มวัยรุ่น ภายในไตรมาส สอง ของปี หกแปด นี้ก็คือไม่เกินเดือนมิถุนายน หกแปด แม้ว่าขณะนี้เศรษฐกิจจะมีปัจจัยภายนอกเข้ามา นอกเหนือจากการควบคุมของรัฐบาล ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าผลลัพธ์เรื่องมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างไร ยังไม่ได้ข้อสรุปครับ เพราะว่าต้องติดตามนโยบายที่ชัดเจนจากทางสหรัฐอีกครั้งซึ่งช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงฝุ่นตลบอยู่ รัฐบาลอาจต้องมีการพิจารณาทบทวนงบประมาณทั้งหมด ทั้งในส่วนของงบปี หกเก้า การบริหารจัดการงบต่างๆ เพื่อรับมือสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ส่วนจะออกมาตรการไหนมาดูแล จะต้องพิจารณาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ด้วย ขณะเดียวกันปลัดกระทรวงการคลังคุณลวรณแสงสนิทก็บอกนะครับ โครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตยังอยู่ในกระบวนการสอบถามความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งต้องยอมรับว่าขณะนี้สถานการณ์เศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลง โดยได้รับผลกระทบจากนโยบายภาษีของทรัมป์ แต่ยังไม่สามารถประเมินผลกระทบได้ ทำให้การพิจารณาเรื่องการใช้จ่ายต้องมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของงบประมาณที่จะนำมาใช้ในดิจิทัลวอลเล็ต รัฐบาลได้เตรียมความพร้อมเอาไว้แล้ว หนึ่ง แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ส่วนแนวทางกู้เงิน ห้าแสน ล้านบาทเพื่อนำมาฟื้นฟูเศรษฐกิจยังไม่ได้ข้อสรุป ซึ่งประเด็นนี้เราต้องพิจารณาคือเรื่องของแผนการใช้จ่าย ซึ่งต้องมีความชัดเจนครับ โดยการกู้เงินจะต้องนำมาใช้เพื่อการลงทุน แต่การลงทุนส่วนใหญ่จะเป็นโครงการขนาดใหญ่ ซึ่งอาจสอดคล้องกับความจำเป็นที่ต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจในขณะนี้ ดังนั้นโครงการลงทุนก็อาจจะลดขนาดลงมาได้นะครับ อดใจรอกันต่อไปนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่รอเงิน หนึ่งหมื่น บาทอยู่ ทั้งในเฟสที่สามแล้วก็เฟสที่สี่ครับ